อย่างท่านรัฐปาละเนี่ยอายุก็ยังน้อย20ต้นๆเป็นลูกคนเดียวของเศรษฐีโอ้โห อยากได้อะไร สารพัดแล้วแต่กิเลสตัณหาจะพาไป พอมาได้ฟังธรรมพุทธเจ้า ไปขอพ่อแม่ออกบวช สัตว์ทั้งหลายเนี่ย คือผู้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยสัตว์ประเสริฐจากมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็มีความชราเป็นผู้พาไป ใกล้วันตายไปทุกวัน เราฟังก็ฟังไปงั้นน่ะเข้าหูซ้ายออกหูขวาบางทีฟังแล้วก็อึดอัด รับไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่รู้ ตายตายเตยเตยแก่แก่แล้วเท่า แต่ว่า มานพหนุ่มรัฐบาละฟังแล้ว ปิ๊งในใจเออจริงนะ สรุปแล้วเราเกิดเพื่อตายเท่านั้นเองเหรอเนี่ย วันเดือนปีที่ผ่านไปเนี่ย มันสวนทางกับเรา มันวิ่งผ่านเราไปทำให้เราต้องถูกดึงเข้าไปใกล้วันตายหรือใกล้ เป้าหมายจุดสุดท้ายเข้าไปทุกวัน ไม่มีทางไปทางอื่น เหมือนสัตว์ที่เขาจะไปฆ่าอยู่ในช่อง ไม่มีทางออกไปทางไหนต้องเดินตามกันไปถึงไหลตามสายพานไปนู่นดาบคอยอยู่ข้างหน้านู่น ฉันได้ก็ฉันนั้นแหละชีวิตของเรา เนี่ยพระเจ้าตรัสว่าเกิดมาแล้วเขามีความชราเป็นผู้พาไปใกล้วันตายไปทุกวัน ฟังแล้วก็น้อมมาสู่ตัวเราโอ้จริงเนาะ เดี๋ยวนี้แม้เราจะอายุแค่20เราก็อายุมากกว่าเมื่อตอนเกิดหรือมากกว่าเมื่อปีที่แล้วหรือ 2-3 ปีที่แล้ว พ่อแม่เราเป็นยังไงเมื่อก่อนก็เหมือนเรานี่แหละแต่ตอนนี้หนังเหี่ยวฟันหัก ผมงอก หลังโกงตาพร่ามัวหูตึง เหลียวแรงไม่ค่อยจะมีงอกแงกงอกแงกกระย่องไกแย่ง ก็เห็นอยู่แล้วนี่ตัวอย่าง ถ้าเราจะไปไหนเผ่าพันธุ์เราเป็นอย่างนี้ เกิดมาแล้วก็มีความชราเป็นผู้พาไป ไหนไปใกล้วันตายไปทุกวันจริงหรือไม่จริง น้อมมาสู่ตัวเราสู่ใจของเรา โยนิโสมนสิการถ้าการฟังธรรมไม่มีการโยนิโสไม่น้อมมาสู่ใจของเราพิจารณา ใจของเราพิจารณาตัวของเรา ตามพระธรรมคำสอนนั้นเราก็ไม่มีวันที่จะ เข้าถึงธรรม ไม่มีวันจะได้ประโยชน์จากธรรมะนั้น และไม่มีวันที่จะพ้นทุกข์และไม่มีวันที่จะพัฒนา จิตใจของเรา ให้เจริญไปสู่บุญอันยิ่งใหญ่ได้ เกิดมาแล้วก็ไม่มีความเป็นใหญ่ในตัวของตัวเอง และไม่สามารถป้องกันได้ เขาพิจารณาดูจริง แล้วว่ากายนี้เป็นของเราเราคือกายนี้แต่ทำไมเราห้ามไม่เขาแก่ห้ามเขาไม่ได้ ห้ามไม่เขาป่วยห้ามไม่เขาตายไม่ได้คนก็ตายเห็นเยอะแยะ ถึงเรายังไม่ตายวันหนึ่งเราก็ตายเหมือนกัน คนเกิดก่อนเราก็ตายไปเยอะแยะ ทั้งที่ทุกคนก็กลัวตายเป็นสุดๆแล้วทำไมไปตายทำไมไม่ป้องกัน ทำไมไม่หาทางหลบหลีกลี้หนีทางของการตายความตายนั้น ทำไม ทั้งนั้นที่ทั้งเกลียดทั้งกลัวแล้วทำไมถึงแก่ถึงเจ็บถึงตายทำไมห้ามไม่ได้ แต่เมื่อกายนี้เราเป็นของเรา เราเป็นของกายนี้แล้วทำไมเราห้ามมันไม่ได้ แต่ก็ป้องกันก็ไม่ได้ด้วย จะใครก็มาป้องกันให้เราไม่ได้เราก็ไปป้องกันให้ใครไม่ได้ เขาก็น้อมมาสู่ใจพิจารณาจริงนะ เกิดมาแล้วก็ไม่มีความเป็นใหญ่ในตัวของตัวเอง และไม่สามารถป้องกันได้ และป้องกันให้ใครก็ไม่ได้ ท่านรัฐปาละฟังแล้วปิ๊งโอ้น้อมมาสู่ใจโอ้ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง พระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าเกิดมาแล้วเขาไม่มีอะไรเป็นของเรา วันหนึ่งเราต้องทิ้งไปทั้งหมด เขาพิจารณาดูมันก็จริง แต่บอกนี่บ้านเรา นี่เงินเรานี่ทองเรา นี่ที่ดินของเรานี่วัวควายเรานี่ข้าทาสหญิงชายของเราแต่วันหนึ่งเราก็ต้องตายจากมันไป จริงหรือไม่จริงตายแล้วเอาไปได้ไหมของเราเราต้องเอาไปได้สิ เพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่ของเราเกิดมาแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของของตน วันหนึ่งต้องทิ้งมันไปทั้งหมดนั่นที่แน่นอน แต่ในความไม่แน่นอนบางทียังไม่ตายมันก็เป็นของคนอื่นไปแล้ว ถูกโกงไปมั่งถูกยึดไปมั่ง ถูกแบ่งไปมั่ง เพราะฉะนั้นแหละ ที่บอกว่าเกิดมาไม่มีอะไรเป็นของของตนวันหนึ่งต้องทิ้งไปทั้งหมดเป็นความจริง แต่เราก็ต้องขยันทำมาหากินเพราะเราต้องกินชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยอาหาร แต่ให้รู้ว่าอย่ามัวเมาจนเกินไปเพราะให้รู้วันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งไปทั้งหมด ให้มีสติ ให้รู้จักทำให้รู้จักหาให้รู้จักพอดีเพื่อจะได้มีความสุขใจบ้างสุขกายบ้าง แต่พระเจ้าก็ตรัสต่อไป เกิดมาแล้วก็ไม่รู้จักพอ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแล้วก็ไม่รู้จักพอเป็นทาสของตัณหา จริงหรือไม่จริงเราน้อมมาสู่ใจเรา ได้แล้วก็อยากได้อีกได้แล้วก็อยากได้มากกว่านี้อีก ความอยากความทะยานอยากความโลภ ไม่รู้จักพอ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็เปรียบเทียบทะเลไม่อิ่มน้ำฉันใด ใจเราเนี่ยด้วยตัณหาก็ไม่อิ่มไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอในฉันนั้น เอาให้รวยก่อนถามแล้วรวยเท่าไหร่ถึงจะพอ ตอบไม่ได้ ไม่รู้จักพอหรอก ถ้าคนไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนตลอดสุข และก็ไม่มีความสุขตลอดสุขเพราะคนจนนั้นย่อมไม่มีความสุข ถ้าไม่รู้จักพอเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอพระเจ้าตรัสนี่เป็นคนจนตลอดสุข เพราะทำไมถึงว่าก็เพราะคนจนมันหาความสุขไม่ได้ ต้องกระเสือกกระสนต้องดิ้นรนต้องรุ่มร้อน กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ นอนก็คิดกลุ่มไปสารพัดเช้าขึ้นก็ต้องตะเกียกตะกายร้อนรุ่มตามเหมือนไฟลุกโชนมา ท่านรัฐปาละ มานพหนุ่มลูกเศรษฐีฟังแล้วปิ้งพิจารณาโอ้เป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะมาบ้าอะไรอยู่ไอ้สมบัติบ้าพวกนี้ วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของใครก็ไม่รู้ แต่จะมานั่งยึด งมงายหลงยึดหลงยัดหลงกุมหลงกันมันไว้ ในอาการเหล่านี้ก็สร้างทุกข์ให้กับเรา และวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราอยู่ดีมันไม่จากเราเราก็จากมัน ฟังเสร็จปิ๊งขอบวช พระเจ้าบอกให้ไปขอพ่อแม่ก่อน ถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาตก็บวชให้ไม่ได้ ไปขออนุญาตพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ยอมให้บวชแกก็เด็ดเดี่ยวไม่ให้บวชแกยอมตายไม่กินอาหาร2 วัน 3 วันทำงานไม่ยอมกินอาหารไม่ยอมเปิดห้องมานอนผ้าคลุมโปงเฉย เมื่อไม่ได้บวชก็จะยอมตาย พ่อแม่ก็ทุกข์ใจไม่อ่อนวอนแล้วอ่อนวอนอีกลูกเอ้ยสมทรัพย์สมบัติของเรา ใครเล่าจะถ่ายทอดใครเราจะดูแลแม่กับพ่อแม่ก็มีลูกอยู่คนเดียวเป็นแก้วตาดวงใจ มีความกตัญญูรู้คุณก็จงเห็นใจพ่อแม่เธอ แกก็ไม่สนแกจะบวชไม่บวชตายลูกเดียว พ่อแม่หมดปัญญาก็ไปบอกเพื่อนๆที่เขา สนิทกันให้มาช่วยมาพูด ช่วยมาเกลี้ยกล่อม เพื่อนๆมาพูดไงแกก็ไม่เอาตอนนั้น ทำไมได้บวชแกตาย คนท้ายเพื่อนๆก็บอกพ่อแม่ว่าให้แกบวชเถอะ ถ้าแม้นมันตายจริงๆตายแล้วก็จากกันนิรันดรเลย ถ้ามันบวชเถอะมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะมันลูกเศรษฐีมันไฮโซ ถ้ามันไปบวชอยู่มันไป อยู่ยากอยู่ลำบากยากเย็นอย่างนั้นนะมันอยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็สึก พ่อแม่ก็ใช่วะ จะไปนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่งั้นได้ยังไง เอาไปบวช ลุกขึ้น แต่งตัววิ่งพรวดไปหาพุทธเจ้าไปบวช แกบวชไม่เท่าไหร่แกก็ได้เป็นอรหันต์เพราะแกวางแกเข้าใจหมด นี่แหละ การฟังธรรม น้อมมาสู่ใจตน พิจารณาตามว่าจริงหรือไม่จริง แล้วเราก็จะเห็นความจริงจะเข้าใจความจริงเราก็จะได้ประโยชน์จากธรรมนั้น ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้รักธรรมผู้ชอบธรรมย่อมเป็นผู้เจริญ